สวัสดีครับเราก็กลับมาพบกันแล้วนะครับ กับช่อง AKX ตรงๆ กับช่อง
Happy bot
ของตาต้า
และช่อง
channel
Happy Bot Bot Bot
ใช่หรอมัน happy จริงๆใช่ปะ
วันนี้เราจะมาทำอะไร ไม่จริงครับ
ไม่
วันนี้เราจะมาทำอะไรกันครับ
บรอ วันนี้เราจะมาเล่นไอ้ ลาวา
The Voice Lava ครับนี่ครับคุณคนน้ำและคุณช่องของเรานั่นเองนะครับนั้นๆต่อกันเลยครับวันนี้นะครับ
เออ ต่อไปจะเป็นแบบ
เราก็จะมัน
playground
นะครับ
playground playground อ้าวเขาไม่ teleport
ไม่เทเหมือนกันครับ นี่ครับเราก็จะขึ้นมาบนนี้นะครับ ก่อนหน้านั้นเราขอไปเก็บเหรียญก่อนแล้วกันนะครับ
อี
เฮ้ยไปตรงนี้ก่อน
เฮ้ยใครมันปล่อยกล้วยอ่ะ
ตายเลยว่ะ
ใครมันปล่อยกล้วย
โดนเบียดอ่ะ
ผมพอดีอินเทอร์เน็ตมันก็กระตุกทุกกระตุกกันนะนี่
เน็ตกระตุกกระชากใจอ่ะ
เฮ้ย
เฮ้ยทุกคนร่มของเราไปไหนอะ
ลมของเรามันบอกว่าต้องเล่น5 นาที
ใช่ใช่ใช่
ออเพลคลัชนั้นนะครับ
เนี่ย play 5 นาทีเดียว เนี่ย
ไม่เอา
ดูดิเขาจะทำให้ตำรวจบินได้อะดูดิเขาจะพ่นสเปรย์อะ เนี่ยดูดิสเปรย์ Roblox
อุ้ยวัยรุ่นทำอะไรอ่ะ
เนี่ยสเปรย์ Roblox ไม่เห็นหรอ
เห็นดิ
บรอ
วันนี้นะครับ ตอนที่พวกเรารอตรงพวกเรารอชงชงกับ โชว์น้ำเล่นออบบี้นะเราก็จะมาที่นี่นะครับเพื่อมาเก็บแต้มนะ
มัน ฮะ
เก็บเงินนะ
เขาเล่นได้เหรอเขาตายแล้วไม่ใช่เหรอ
ไอแคร์ยังไม่ตายเลย
บรอ
ผมตายแล้วครับ
อ้าว
ผมเข้ามานานแล้วครับ
building โอ้
เฮ้ยแบบอะไรอ่ะ
เราต้องไปเอ้ย
นี่ มันรถถัง
นี่นั่นไงตึกอันนั้นที่สูง
เฮ้ยเพชรเพชรเพชร
ไม่ที่ตึกอะครับ
ที่สุด
มันคือคาเอนนะครับเขาเรียกว่าคอลอเอนอ
อยู่เค เฮ้ยอย่าเบียดเราสิ
ได้แล้ว
อ้าวแล้วเอ๊ะเควิ่งมาวิ่งมาเฮ้ยระวังนะ
ได้แล้ว
ขึ้นอยู่คลาสนั้น
เฮ้ย เกือบโดน
ตรงอยู่ไหนอะ
อยู่บนนี้ครับดีแล้วครับ
ที่อยู่บนนี้อยู่บนนี้ เขาจะโชว์อะ
เบียดเพื่อนดีกว่า
อยู่ตรงนี้ดีครับโอ้ยมีคนสร้าง
เฮ้ย
เฮ้ยเขาได้นี่อ่ะ
กำแพงครับ มาดูกำแพงดีกว่ายืนบนหัวโถน้ำนะ
มันบอกว่าเขาได้ร่มชูชีพด้วย
เฮ้ย ไอ้ตรงเหรอ
ทำไม่ได้ แล้วผมก็ได้แล้ว
เออ มันไม่มาออกมาโอเค
เฮ้ยใช่วะหรอวะ
เขาได้ร่มชูชีพอ่ะ
เขาน่าสงสารมากเลยคนนี้น่าสงสารมากเลย
เดี๋ยวผมไปดูในกระเป๋า
โน
ไอ้ตรงยังไม่ได้ร่มชูชีพเลยอ่ะ
I gonna pack my thing and we will be
Think about you เจอว้ายตูนะ
เฮ้ยแค่
ไอ้ตูนะ
โอ้ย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 ตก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 ไอ้
เขาไม่ตกไม่ตกเขาไม่ตก
เย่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 
นั่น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 
เย่ไม่ตก
ไม่ตกนะครับไม่ตกหรือไม่ตกครับ
เฮ้ย วิวก็สวยอะ
วันนี้นะเราก็จะมาเล่นมุกกันเพลินๆนะ
ยำยำยำ
ไอ้ ไม่วัดแปลว่าอะไรครับตรงๆวัด
What เหรอ what ก็แปลว่าอะไรไง
อ้าวสรุปวัดมันแปลว่าอะไรทำไมตรงๆต้องถามอันนี้เขาถามแล้วนะ
โอ้อะไรวะ
อะไรใหญ่กว่าปลาวาฬ
ฮะ
อะไรใหญ่กว่าปลาวาฬ
เฮ้ยเราต้องรีบไปเราจะกินน้ำ
อะไรใหญ่กว่าปลาวาฬ ก็ตู่น้ำสิครับ
ก็กระทะทอดปลาวาฬเนี่ยครับ
ไม่จริงอ่ะ
นี่คืออะไรอ่ะ
<coughs> ก็ตู่น้ำสิเพราะว่ากระทะทอดปลาวาฬตู่น้ำก็ต้องมาทอดดิ
อุ้ย
ฮ่า
เราจะขึ้นไปที่ที่สูงมากๆดู
เฮ้ยเปิดล็อกร่มชูชีพแล้ว
Nobody like you everyone can you
เนี่ยเฮ้ยเกือบตกโชคดีอ่ะ
เฮ้ย
ตก
โชคร้ายจังอ่ะ
ขั้นสุดท้ายอย่าลืมโดดด้วยนะ
ไอ้ตก
อ้าวไอ้เค
ผมจะกระโดดขึ้นเสาแต่เสามันล่องหนนะ
ฮะเออเสาล่องหน
อ้าว
เสาล่องหน
จริงว่ะ
จะกระโดดขึ้นเสาแต่เสาล่องหนนะครับนั้น
เนี่ย เสาของจริงเนี่ยมันยืนได้
แต่นี่เสาล่องหนก็คิดว่าเสาของจริงอะ
เออเนี่ยมันล่องหน
เฮ้ยเพื่อนยายา
ไอ้แมปเดอะฟอย lava มาทรยศเราตอนนี้เรามากินไอติมนะครับ
เฮ้ยเราก็ใส่ร่มชูชีพดิเราก็ตกช้า
ขอกินน้ำแป๊บ น้ำ
วันนี้เราจะมากินพิซซ่าดีกว่านะครับเพราะว่าเรา
อร่อยอะน้ำอะ
เฮ้ย
อร่อยจริงคลัชนั้น
น้ำ ทำให้วิ่งเร็วด้วยอะน้ำ energy drink อะ
เฮ้ยลาวามา ลาวามา เฮ้ยลาวาเฮ้ยชนะ
เออตกโอ้
เฮ้ยมันต้องใช้
ทำไมไม่ใช่
นะครับก็คลิปต่อไปนะเรา
ร่มชูชีพ
มีร่มชูชีพยังตู่น้ำไหนโชว์ดิ
ถ้าคลิปต่อไปอยากให้พวกเราทำคลิปอะไรนะครับก็อย่าลืมหบโอดอนนะครับ <laughs> อย่าลืมโหวตนะ
ฮะ
ทำไมคลิปสั้นจัง
โหวตทำไมวะ
มีผู้ชม 97% นะครับที่รับชมแต่ยังไม่ได้กดติดตามนะครับ
ฮะจริงเหรอ
จริงครับ
แต่ไม่ใช่ของผมนะ
นี่อะไรวะ
ใช่ครับ
บาร์
ช่อง AKX ตรงๆนะครับวันนี้นะครับเราก็จะมาเก็บเหรียญรอกันพลางๆนะครับ
เราต้องเก็บเพชรสิแค่เนี่ยเขาเก็บเพชรแล้วอ่ะ
เพชรอยู่ไหน
เขาเก็บไปแล้ว เนี่ยเขาเรียกว่าจีเนียสอ่ะ
ขึ้น ไปข้างบนเลยนะครับห้ามกินไอติมเด็ดขาด
ทำไมอ่ะ
ถ้ากินไอติมเยอะๆมันก็จะตายนะครับ
ฮะฮะฮะ
ทำไมหัวเย็นตายเหรอ
ใช่
เนี่ยเขากิน energy drink ยังไม่ตายเลยอ่ะ
เขากินในนี่กินหมากฝรั่ง
โอ้ อย่าเป่าดิ เฮ้ยมีคนโดดลงเขาบอกว่าจะสละชีวิตเราตาย
สงสัยเขาคิดสั้นมั้ง
ผมจะสละชีวิตเอง
เออ
อย่า
ไม่ต้อง
ใช้ร่มชูชีพก่อนเด้อ เฮ้ยแกระวังระวัง
ผมไม่มีลม
เฮ้ยอย่า แก
แล้วมีคนตกไปอีกคนนึงแล้วอ่ะ
ขึ้นมา ทำอะไร
นี่มายืนบนนี้ดิทุกคน
เออทำไมเราโง่เหมือนกันเลย
ไม่ให้ทำให้ผู้ชมเสียวๆเฉยๆครับ
เฮ้ยจะเบียดแล้วทำไม เฮ้ยอย่า
ลง lava ดิ
วี
ไอ้ตรง
เย่
ยังอยู่นะครับน้องๆ
อ่ะ อ่ะ
ไอ้ตรงค้างแล้วครับตอนนี้
สงสัยโรคไรแรงโน้มถ่วง
ฮะเขาค้างเหรอไอ้แคร์เปล่า
ว่าผมเอาลงชีพไปเอาไอติมออกไปเลยไอติมไม่ปลอดภัย
เอ้ยแค่ค้างอยู่
ถือร่มมาด้วยกัน
เฮ้ยขอกินน้ำแป๊บ
ทุกคนถือร่มไว้นะคะน้องๆให้ถือไว้
Energy Drink ทำไมอ่ะเออจริงว่ะ
เฮ้ย
ถือร่มดีกว่า
ล็อกคัมมิ่งเออเราจะถือโล่
ใช่เราเคี้ยวเลย เฮ้ยอะไรอ่ะโอ้ยเราเกลียดด่านเนี้ย
My God กิเมตกโต
ชิเมโตโตโรคาริโรคาชิมาโยคิโตเอ็นนอเจอเดซเดเซเลนตันนอโม
เตียนออฟ ร้องอะไร
ตกทีต้องเริ่มใหม่
โอเลตาเรปี
ไม่
เขาตกทีเริ่มใหม่เหมือนกันนะครับท่านผู้ชม
ใช่ใช่
ไม่ตกทีตาย
ไอ้ตกไอ้ผมทุกคนท่านผู้ชมผมตายแล้วครับ
อะไรอะ ฮะ
My God
ผมตายแล้วครับเนื่องจาก
เออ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 
ผมจะมาดูวิวครับ
ไอตรงตายแล้วเหรอ
มาก่อนมาก่อน
ให้ท่านตรงดูครับ
มาก่อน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 
เฮ้ยช่วยด้วย
พุช พุช
ตรงในเลือดน้อยมาก
นั่นไงครับตรงๆนั่นนะครับตรงนั่นนะครับตรงๆก็จะตกลาวานะครับท่านผู้ชม
ไม่น้อยไม่น้อย
นะครับนะครับนั่นครับไอ้ตรงกำลังปีนครับอยู่กับตูนะครับอะไรก็
เฮ้
ไอ้ ตัวตรงๆก็ตกแล้วตรงๆก็จะตกแล้วครับท่านผู้ชม
เย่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 
เย้
รอได้ไงอ่ะ
เฮ้ยกลางลงชูชีพอะ
รอได้ไงอ่ะ
เฮ้ยโหลดโอ้ยโอ้ช้าว่ะ
รอได้ไงอ่ะ เกินอ่ะเหลือเลือดแค่ขีดอ่ะ
เป็นไปบ่ได้
แค่ขีดแดงอ่ะขีดแดง
จบคลิปยัง
วันนี้นะ ผมจะมา อัดวิดีโอกับตรงล้อเลย
50 แล้ว
มุกต่อไปนะตรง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 ขอช่วยเล่นมุกหน่อยนะเพราะว่าไม่มีมุกจะอะไรเล่นละ
ก็ไม่รู้ ไม่รู้
ไอ้ตรงโดนอะไรต่อมาอะไรต่อยมาเนี่ย
อะไร
ไอ้ตรงโดนอะไรต่อยมาเนี่ย
เฮ้ยปราสาทปราสาทปราสาท
ไม่รู้
ผมไม่รู้
ต่อยหรือเพิ่งต่อยเนี่ย
เขาไม่ได้โดน
โดนคนต่อยไหม
เฮ้ยอยากเก็บเหรียญเราเลย
โดน lava ต่อยอ่ะ
ต่อยเมื่อไหร่
ต่อยตอนเมื่อกี้ไง
ตอนไหน
สรุปเมื่อกี้ต่อยหรือ lava ต่อย
lava ต่อย
ต่อยเมื่อไหร่
ใช่วะ
จะรู้เหรอ
อ่ะก็เมื่อกี้ตอบบอกว่าต่อยเมื่อกี้ไง
จำไม่ได้ จะรู้เหรอตอนไหนอ่ะคนมันเป็นเครื่องจับเวลาเหรอ
ใช่ตรงๆเป็นเพื่อกับเวลา
แต่เวลาชอบเดิน
เครื่องจับเวลานะ
ใช่
เฮ้ยมันเป็นไปไม่ได้
เครื่องจับ
ใช่ทุกคนนะครับตอนนี้เราต่อสู้กันเป็นหมูล้านตัวนะครับนับก่อนนะครับมีหมูกี่ตัวหนึ่งสองไอ้ยี่มันออกแล้วสวยแล้วสวยแล้ว
ฮะ
ไข่สี่ตัวนั่งอยู่บน เอ้ยไข่สี่
เฮ้ยไอ้แค่เลื่อนรถจังวะ
เอ้ย สองตัวแล้ว
ระวังระวังระวัง
คน
Sunday and Taco, honey goes by,
บาบาเบิ้ม
taco,
หลบไปดิเดี๋ยวสร้าง หอคอยแป๊บ
honey goes by, and open your mouth and close your eyes. Salad and taco, salad and taco, honey goes by,
<laughs> อย่าลอยดิ
hello,
เรา
honey goes by,
กล้วย เดียว
and open your mouth and close your eyes.
จ้องจะเล่นกู
Salad and taco, salad and taco ไอ้ตัวมันบ้า บ้าบอกเพราะว่ามันไม่กิน
ถ่ายคลิปอยู่ปะเนี่ย
เฮ้ยกินหมากฝรั่งหน่อย
เขากินน้ำกินน้ำไปแล้ว
กินหมากฝรั่งเฮ้ยมาแล้ว
เรากินอากาศ
เฮ้ย
ตามขอไปละ
มา ไปขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไป
รีบขึ้นลาวาเร็วครับทุกคน
มันขึ้นได้เหรอเนี่ย
ทำไมเราเหยียบลาวา
เขาคิดว่าเขาน่าจะขึ้นหลังลาวาดีกว่า
จริงว่ะมันมี
มันขึ้นไม่ได้หรอ
ขึ้นยังไงอ่ะ
อ๋อดับ
เฮ้ยเราต้องต่อตัวกันขึ้นไปอ่ะอ๋อรู้แล้วเขาจะสร้างไอ้นี่มาแล้วก็ต่อขึ้นไป
เฮ้ยได้
เออจีเนียสอะ
เย้ของแม่ท่านตะโรงอตรงตรง
ลาวาโดนลาวา
ซาเลตแอนด์โกแอนด์โกสบาย
เฮ้ย ท่านศาสตราจารย์
My God เคยเล่น
นี่ทุกคนหยิบร่มแล้วก็แบบนี้นะครับ
ไหนอะ ทำไงหรอโห
ไอ้ตรงสร้างกำแพงเร็วช่วยสร้างกำแพงหน่อย ซาเลนแอนดาโก
หลบไปดิ
แฮนด์โวสบาย
หลบไปหน่อยเดี๋ยวสร้างเพิ่มหลบไป
สร้างเพื่ออะไร
สร้างเพิ่มสร้างเพิ่ม ไอ้ตรงมาสร้างถูกแล้วไอ้ตู่น้ำ
เออสร้าง
มันกำลังขึ้นมาอยู่อ่ะ
เฮ้ย lava ขึ้นมาแล้ว
ขึ้นมาแล้วทุกคนไอ้ตรงสร้างเพิ่มดิไอ้ตรงสร้างเพิ่มหน่อยครับท่านผู้ชม
โอ้รอดละรอดละ
รอแล้วครับท่านผู้ชม
รอดแล้ว
มาแล้ว
มือถือร้อนกว่าดวงอาทิตย์อีกอะ
ขณะนี้เที่ยง
หรอ
42 ขนาดนั้น
หรอ รู้ได้ไงอ่ะ
ก็สไลด์มาดูดิครับแบบนี้
เออจริงว่ะ
ผมสไลด์ดูประจำคลัช
ดีเฮา
เฮ้ยอย่าสิ
รีบขึ้นที่เฮาเร็ว
กินกินกิน เขากินน้ำ
เขากิน ผมกินหมากฝรั่ง
เออ เฮ้ยเดี๋ยวนะ
เอ้ยใครเอากล้วยมาวางวะ
เฮ้ยอย่านะสอง
ไม่รู้ แต่ที่เขารู้ว่าเขาก็จะซื้อตัวไอโอ้ my god
โอแมคโดนัลด์เฮดฟอร์มเอียเอียโยทุย
ฮะ
นั่นมันเพลงเด็กประจำชาติ
อะไรอะแพ้
ต้องต่อ
ไอ้ตรงอยู่ไหน
บล็อก
เดี๋ยวเขาจะต้องรีบปีนบล็อกไป
ทำไมไม่
ตรงนี้แหละสูงสุดละ
ไอ้ตรงปอต่อบล็อกอีกได้ปะมันจะปีนขึ้นไอ้ไม้นี่ได้เนี่ยตรงนี้นั่นแหละ ไอ้ตรงอ่ะ
ตาที่ไหนอ่ะ
ไอ้จริงด้วยซะที่ไหนที่ไหนซะที่ไหนซะที่ไหนไอ้ตรงต่อบล็อกเร็ว ขึ้นไม่ได้ เร็ว ตรงผมเลือดแค่นี้ <laughs> ดูดิดูหลอดเลือดดิ
โอ้ my god ได้ค่ะฮาด
สเลดแอนทาโก
ตั้งแต่เขาเล่นมาเขายังไม่ตายเลย
แอนโรฟ อิง
เราตายแล้ว
โอ้ยังไม่ตายเลย
เดี๋ยวผมย้อนคลิปกลับไปดู
น่าจะยังไม่ตาย
ถ่ายคลิปอยู่ปะ
ก็ตอนนั้นมันไม่โหลดมันไม่มีมา
นี่ตรงๆขาเขาไม่แตะพื้นเลยดูดิ
หรอ
ถ้ามาดูดิขาเขาไม่แตะพื้นเลย
ไดมอนด์ไมล์ แฮมเบอร์เกอร์แฮมเบอร์เกอร์
ผมมาเก็บหิน
ในนี้มีอะไรอ่ะ ในนี้มี diamond อ่ะ
แม่เก็บหินไว้ก่อนเนาะ
มีคนเก็บไปอ่ะ
ตรงรีบขึ้นเร็ว
ไอ้โต้งทำไมเราช้าจังเลยอ่ะ
กำลังมาแล้วมาแล้วมาแล้ว ฟรีเทล
มันมีไดมอนด์เหรอไอ้ตรงมันไม่มี
อะไรอ่ะ เขาให้เชิญเพื่อนเพื่อ หางฟรีอ่ะเชิญเชิญเชิญ
อะไรนะ
โอ้โหลาวาสมจริง
เนี่ยได้ยังอ่ะ
ไหน
เขาก็เชิญเพื่อนมาแล้ว
ไหนหางฟรี
เฮ้ยลาวาขึ้นมาแล้ว
เย่ได้หางฟรีแล้ว
ขึ้นมา
ตรงหางฟรีเอายังไงอ่ะ
ตรงไหนอ่ะเทล มานี่ไง คิด โอ้นี่ไงได้แล้ว
หางฟรีอ่ะทำไงอ่ะ
ไม่รู้อ่ะมันมีขึ้นมาให้อ่ะแล้วก็กดทำไปอ่ะ เขาไม่รู้
นี่แหละเทล
แค่เชิญเพื่อนอ่ะมันยากตรงไหนอ่ะ
นี่ตรงมาดูเขาขา
Energy Drink
นี่ตรงเดี๋ยวเขาจะ กระโดดไปหาไอ้กล้วยถ้าเขาขาแตะพื้นแสดงว่าเขาอ่ะ ต้องโดนกล้วยแต่เขาไม่โดน กล้วย โอเค
โอ้เนี่ยจะใช้ร่มทำไมอ่ะมัน
เพื่ออะไร
เพื่ออะไรก็ไม่รู้
น้ำหน้าน้ำหน้า
คิเตะตกโต๊ะแล้วกัน
มีตกโต๊ะเอะอะ
ที่มีตกโต๊ะและกาเลเนาะไอ้โตให้ผมเก็บเหรียญมั่งได้ปะ
ไม่ว่าไม่ได้เก็บเหรียญอะไรเลย
ลงไปดีกว่าไม่อยาก ทำไมไม่ขึ้นทางนี้แล้ววะไอ้ตรงดูตรงทำไมไม่ขึ้นด้านข้างๆอะใกล้กว่าอีกดูดิตรงดูตรงไอ้ตรงดู
ทำไมอ่ะ ขี้เกียจ
ชิเมตกโต๊ะ
ขี้เกียจ Energy Drink จะให้เขากินไหม
ผมกินแบบฝรั่ง คัชนอนนอน คนมันว่า
แปะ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 
แปะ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  ที่มีตกโต๊ะและกาเลยน้อง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ที่มีตกโต๊ะเลยกาเลยน้อง ตรงดูนี่กล้วยใช่ไหมถ้าเขากระโดดแต่เขาไม่โดด
ไหนอ่ะ
เนี่ยกล้วยอันเนี้ยเขาจะยืนบนกล้วยเลยนะดูดิ เนี่ยดูดิ ไอ้ตรงดูดิคือยืนบนกล้วยแล้วไม่เป็นไรเลย กล้วยไม่ยืนแล้วไม่เป็นไรเลย ท่านผู้ชมเนี่ยดูครับท่านผู้ชม
ออบบี้โอ้ไม่นะ ออบบี้แล้วอ่ะ
บี้เหรอ
แต่เขาเซียนออบบี้อ่ะ
เซราบี้เหมือนกันนะครับท่านผู้ชม
แต่ว่ามันมีคนมาผลักอ่ะ
ใช่ครับ มันเป็นคนบ้าครับท่านผู้ชมพวกนี้มันเป็นคน
เฮ้ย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 
เขาชอบมาผลักครับ พวกนี้เขาชอบมาเบียดนะครับ
ก็
มีคนมาเบียดอ่ะ ตายอะครับ ตรงๆดูที่ตรงยังรอดอยู่ผมว่ามีคนมาเบียดตรงๆก็ตายในที่สุดนะครับ
ไอคนเบียด
ไอคนเบียดพวกนี้ไอตรงเอาไปกระโดดเอาบี้ข้างในดีกว่าจริงปะ
เออจริงว่ะ ไหนออบบี้ ปากกัวอ๋อ ไปโดดดีกว่าเขาโปร
เล่นอย่างอื่นดีกว่าน่าเบื่อ
บระ
ก็โปเข้าข้ามได้ ก็โป ก็โปอะตรงอ้ายชิ คือมันโดดอะครับท่านผู้ชมไอ้ตรงไม่ต้องกระโดดหรอก
ทำไมมันได้ point
ได้ point ไม่ทัน
ไม่มันได้ point แต่ว่ามันจะ reset ตัวเรา
เล่น SPC 3
ออกคลัชได้พอตแต่ว่ามันเอ้าไอ้ตรงตายไอ้ตรงเลยไม่ได้เล่นเนี่ย
ไม่ต้องเล่นนี่ดีกว่า เฮ้ยใครมาสร้างวะโคตรสวยเลย
อะไรเขาอยู่นี่
คลัช
อะ ช่วยด้วยช่วยด้วยคืนเอง
โอ้ยเล่น SCP อยู่เหรอสูบน้ำ
น่าจะหนุกกว่า
ตัวนั้นมันออกไปแล้วครับเพราะตัวน้ำมัน
ไอ้ happy bot อะใช่ปะมันชื่อ happy bot
ใช่ช่อง Happy Bot มีผู้ติดตาม55 คนนะช่องตรงๆมีผู้ติดตาม512 คนนะคะ
เฮ้ย ไม่ใช่ อะไรวะ
520เท่าไหร่นะ
400 424ปะ
400
400 เท่าไหร่นะครับแต่ว่าช่องเก่าผมก็จำชื่อไม่ได้
423 ตอนเนี้ย
500
นะครับแต่ทุกคนช่วยกลับมาอยู่กับผมได้ไหมครับช่องตอนนี้ผมเปลี่ยนเป็นช่องใหม่ครับช่อง A care X ตรงๆนะครับขอบ
เฮ้ย
อย่าลืมกลับมา
เฮ้ย ติดบั๊กว่ะ
ช่องนะครับเพราะว่าช่องเก่าผมแค่500 กว่าคนนะครับช่วยกลับมาหน่อยครับ
เน็ตมันก็ชูบอ่ะ
อยากให้แค่ มีผู้ติดตาม10 คนอะ โอเคยังมีไม่ถึง10 คนเลยอะ
แต่ตอนนี้มีคนจำผมไม่ได้นะครับไม่มีแต่คนจำผมไม่ได้นะครับตอนนี้
ไม่ถึงแล้ว ตอนนี้เรา 75 คนแล้วอ่ะ
ผมก็เลย ก็ตอนนี้ก็มีแค่7นะครับอย่าลืมมาช่วยกดกันกดติดตามนะครับช่อง EKX ตรงๆช่อง
กดรัวๆ
Happy Bot ไม่ต้องไปกดนะเพราะว่าเขาไม่อยู่กับพวกเรานะ
เอา
Happy Bot ไม่ต้องไปกดนะเพราะว่าเขาไม่อยู่กับพวกเรา
เอา เอาเมื่อกี้เขาเล่นด้วยทำไมวะ
เล่นแต่ว่าเขาเล่นแค่แป๊บเดียวส่วนช่องตรงตรงตาต้าเชน
เล่นแป๊บเดียวที่ไหนมันเล่นต้องเสร็จ17 นาทีอ่ะ
ช่องตรงตรงตาต้า channel นะบอกเลยให้กด
เฮ้ยตรง เจอความลับใหม่วะ
ช่องตรงตรงตาต้า channel บอกเลยนะให้กด
เฮ้ย
เห็นธงแคนาดาปะ
รัวๆช่องตรงตรงตาต้า channel บอกเลยนะให้กดรัวๆว่าเขามีคลิปดีๆมากๆแล้วเขาแนะนำผม
เฮ้ยเล่นรูบิกในเกมดีกว่า
จริงเหรอ
นี่ไงรูบิก เล่นรูบิก
ว่าถึงหมากฝรั่งแล้วนะครับเราจะเล่นเกมอะไรดีคลาสหลังจาก เราก็ต้องมีการเปลี่ยนคลิปบ้างนะ
เราไม่เล่น
เล่นเกมนี้ดิ
เราไม่เล่น
ทำไมอ่ะ
เราจะไม่เล่น
ทำไมอ่ะ
เพราะเราจะไม่เล่นไง
เล่นอะไร
จะรู้เหรอ
เฮ้ยไอ้ตรงทำไม
ไอ้ตรงจะลองเล่นแบบอื่น
ไอ้ตรงดูดิไอ้ตรง เนี่ยไอ้ตรงน้องตัวเตี้ยมากอะอยากต่อยหน้าน้องมากเลย
ตู่น้ำเขากำลังเล่นเกมที่มีชื่อว่า
อยากใส่เดียวกับ SPC
3008
เกม SPD 3008 พนักงานอีกทีนะ
ฮะฮะฮะ S
SPD 3008 Oh my god
ร้อย
SPD หรือ SPC อ่ะหรือ SCP
S
SCP
อะไรวะ
โอ้จะไป SCB Easy App ไม่ได้นะคะ
ฮะ Easy App Happy อ่ะ
ไอ้ตรงมันเป็นแบบนี้ไม่ได้สินะ เฮ้ยเราเจอเพื่อนแล้ว
แล้วเคนหายไปไหนอ่ะ
ไปด้วยไปด้วย
เคน เขาก็
รอด้วยอย่าเพิ่งเดินเร็ว
เฮ้ยดูดิกาวะกาวะอยู่ข้างนอก
วากาวากาเอ
ใช่
ที่ stand for Africa อะไรอะ
ไอ้ตรง มันแหกกฎฟิสิกส์มากเลยอ่ะ
อะไรหรอใน
มันลอยฟ้าได้ไงวะ
อ๋อ ในเกีย
ฟิสิกส์ มันกระโดดลงลาวา
เฮ้ยบ้านเพื่อนคนสวยอะไอ้ตรงดูดิ
ดูดิ
เฮ้ยตู่น้ำอยากเล่นบ้างอะ
เขากดแอดมาดิ
ตรงนี้ผมกระโดดอยู่บน
เฮ้ยไฟดับไฟดับ เปิดไฟเปิดไฟ
ก็ไปเล่นดิเราออกกันเลยไหมไอแค
โอเคท่านผู้ชมนะเดี๋ยวตัดไปต่อแบบ3008นะครับเจอกัน
พี่เรานอนแล้วนะ
เออเจอกัน โอเคเรากำลังเข้ากันอยู่ SPD
ไอ้ตรงเจอกันไหน ขอดูหน่อยดิเกิดตรงไหน วันที่3แล้วอ่ะ
วันที่0
เฮ้ยเดี๋ยวเรา
เฮ้ยเดี๋ยวนะทำไมข้างนอกมันไม่ดูน่ากลัวเลยอะดูดิ
ดูกดเข้าใหม่ดิ
ดูความลับกันดิ
กดออกเข้าใหม่ดิ
และเราก็จะมาอยู่กับ
เฮ้ย
ไอ้
ต่อ
ดูดิ
ตรงเดี๋ยวเรากดมาให้
ไปนะเราก็จะไปอยู่กับ
ดูแมปอีเกียดิมันโคตร
อีเกีย3008นะครับแต่ตอนนี้หน้าจอตรงๆเขายังโหลดไม่เสร็จมันก็เลยดูโล่งโจ้งนะครับ
ไม่มันแบบ
มันว่างมากเลย
อันนี้ไงโหลดเสร็จแล้วแต่ว่าเวลายังไม่โหลดวะ
เวลายังไม่โหลดนะครับวันก็ไม่โหลดอ่ะ
November 15 22ฮะ อันนี้วันที่เท่าไหร่
ไอ้ตรงนายมาตรงนี้ดิแต่ลองเลื่อนหาดิมันจะมีตรงนี้อยู่
ไม่หรอ
ไอ้เนี่ย
ไหนวะ
ทุกคน
กันที่ไหนอ่ะ
ต รง
เฮ้ยขอหยิบเตียงหน่อยดิ
เดี๋ยวไปหา
อันนั้น
มาเตอร์มาแล้วเหรอ
ตอนนี้ผมก็สถานที่อาจก็ที่โรงเรียนนะเพราะก็ยังไงก็เจอเพื่อน
เสียงบ่ดังเลย
เสียงก็โคตรดังเลยนะเดี๋ยวค่อยไปปรับ
หยิบยังไงวะ
ต้องเจอกันที่
น้องอินเทอร์เน็ตอยู่ไหนวะ
เก็บของใหญ่
หยิบของยังไงถามหน่อย
กดหาใช้มือปะ
ฮะ
ไอ้ตรงเจอกันตรงนี้ที่เก็บของใหญ่
คิซิคิซิคาปูชิโน่
ชิโน่
อาราบิโกตรงที่ไหนอะ
ตรงนี้ก็ได้นะ ตรงนั้น
ตู้น้ำที่ไหนอะ
ไหนเขาไม่เห็น เขาต้องการอาหารอะ
เดี๋ยวเราขึ้นห้างไหม
ฮังเกอร์เขายัง100อยู่เลยอ่ะ
ตู้น้ำมาช่วยดูหน่อยได้ไหมอะ
เขาบอกว่าให้ทางนี้
แต่ไม่เจออยู่ตรงไหน
ตรงนี้คืออะไรอ่ะ
โอ้งั้นไอ้แค่หัน
สกิล
ตะกี้ที่กูเจอตรงนั้นอะที่จุดเกิด
ไม่โหลดแฮะ
ตรงนั้นเจอกันตรงนี้
ตึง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 อ๋อโหลดแล้วเย่โหลดแล้วไหนลองหยิบดิ
จุดเกิด เดี๋ยวเราไปหา ไอ้แค่
หยิบได้ปะ
สร้างจุด mark ไว้
เหรอ
สร้างจุด mark เดี๋ยวเราไปหา ใกล้มืดแล้วเอาไฟไปด้วยดีกว่า นั่นยายใครบอกว่าไม่มืดไอ้แค่ระวัง
เชี่ย
โอ้
ไม่มีบ้านนะหยิบของไม่ได้
ไม่รู้แต่เราต้องขึ้นห้างแล้ว โอ้ไอ้แค่โชคร้ายมาก
สวยละ
โอ้ไอ้แค่หนี เขากระตุกอยู่ครับ
ตรงนั้นผมอยู่บนยอดหอคอยอะ
เลือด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 ไม่โดนนะ
เขาหาใครไม่เจอเลย
ตรงไปหาที่แอบก่อน หาที่แอบก่อนมืด
ไม่มี
เสียวมากอะตอนนี้
อ๋อนี่ไงหยิบของบรอเขาหยิบของไม่เป็นอ่ะ ดูดิ
ก็ผมต้องปิดคลิปกันเพราะว่ามันเข้ามาแล้วอ่ะทุกคนปิดคลิปพร้อมกัน สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ครับอย่าลืมทุกช่อง happy bot อีกแล้วตรงๆและต้องช่องตรงๆนะครับ อย่าลืมกดติดตามนะครับบ๊ายบายครับเจอกัน
bye bye forever.